ส่วนเหตุการณ์นี้ก็คาใจเช่นเดียวกันนะครับคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งแล้วปรากฏว่าคืนวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมาเธอเสียชีวิตในระหว่างทำงานซึ่งนะฮะทางโรงแรมแจ้งทางครอบครัวบอกว่าเนี่ยน้องเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัว แต่ล่าสุดเนี่ยในระหว่างที่มีการจัดงานศพอยู่ที่บ้านที่บางขันนครศรีธรรมราช เขาบอกว่าเนี่ยดวงวิญญาณของน้องเนี่ยเข้ามาสิงร่างน้าสาวแล้วก็บอกว่าเนี่ยสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย มันเกิดจากไฟรั่วไฟดูดในครัวของโรงแรม นี่นะฮะ มีคลิปตอนที่ผู้เป็นน้าสาวเนี่ยถูกนะวิญญาณผู้ตายเนี่ยสิงร่าง เดี๋ยวไปดูเหตุการณ์นี้หน่อย
ยอดหน่อย แต่หนูยังทำอะไรไม่ได้ มันมีไม่กี่คน หนูยังมาอยู่ที่นี่ตั้งหลายวันแล้ว หนูยังว่าหนูแต่ว่ามันใช่ปลาหนูลงไม่ได้ ไม่ได้แล้ว
อันนี้ก็เป็นวิจารณญาณในการรับชมนะครับโดยเป็นภาพที่ทางญาติเขาบอกว่าเนี่ย ดวงวิญญาณของนางสาวกนกวรรณอินจักรอายุ 29 ซึ่งทำงานเป็นผู้ช่วยกุ๊กอยู่โรงแรมแห่งหนึ่งในจังหวัดภูเก็ตเสียชีวิตปริศนาในห้องครัวของโรงแรมนะฮะ น้องกนกวรรณได้เข้าสิงร่างนางสาวภาวดี เกิดเสนอายุ 41 ซึ่งเป็นน้าสาวระหว่างที่มีการจัดงานศพอยู่ที่วัดป่าแสงธรรมอำเภอบางขันจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยผู้เป็นน้าสาวเนี่ยร้องห่มร้องไห้บอกว่าตัวเองเนี่ยถูกไฟฟ้าช็อตจนตายไม่ได้ล้มป่วยด้วยโรคประจำตัวญาติก็เข้ามาช่วยกันปลอบนะครับ โดยหลังจากที่นะฮะเขาบอกว่าวิญญาณออกจากร่างไปแล้วเนี่ยผู้เป็นน้าสาวเนี่ยบอกว่าเนี่ย ไม่รู้สึกตัวเลยเกิดอะไรขึ้นนะฮะ นี่นะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 28 เมษายนผู้สื่อข่าวก็เดินทางไปงานศพของผู้ตายก็คือคุณกนกวรรณ แล้วก็เนี่ยสอบถามกับพ่อของผู้ตายชื่อว่านายอิทธิเดชอินจักร เล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ย คือหลังจากที่น้องเมียเนี่ยถูกนะฮะวิญญาณลูกสาวเข้าสิงร่างแล้วก็บอกว่าโดนไฟช็อตไม่ใช่โรคประจำตัวนี่นะ ตอนนี้ <coughs> ล่าสุดทางครอบครัว ปรึกษากันแล้วบอกว่าจะไม่เผาศพลูก จนกว่านะครับจะได้รับการชี้แจงรายละเอียดเรียกร้องให้ตำรวจเนี่ยมีการทำคดีใหม่และชันสูตรศพอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งคือเดิมเนี่ยจะเผา วันนี้29 เมษายนเนี่ยตอนนี้เลื่อนไปก่อนนะครับและยืนยันบอกว่าที่ผ่านมาลูกไม่เคยมีโรคประจำตัวนะอยากให้ทางโรงแรมเนี่ยออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงว่ามันสาเหตุอะไรกันแน่เดี๋ยวลองฟังหน่อย
ยอมรับความเป็นจริงนะครับจะไม่จาปนกิจจะไม่จาปนกิจว่าจะเก็บศพไว้เพื่อชันสูตรนะครับ ว่าความจริงลูกของเราตายด้วยอะไร
อ๋อจะเก็บ
ถ้าผลชันสูตรออกมาว่าเหมือนเดิม คือน้องเสียชีวิตด้วยโรคของน้องเอง
ครับผม
ครับก็จะยอมรับความเป็นจริงนะครับจะไม่จาปนกิจจะไม่
นี่นะครับทีนี้เนี่ย นอกจากนะฮะเรื่องของวิญญาณอันนี้คือจะว่าไปน้ำหนักไม่เยอะเพราะว่าคนที่เชื่อก็เชื่อคนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อนะ แต่มีข้อมูลจากอดีตพนักงานโรงแรมที่เกิดเหตุนี่คนนี้มีน้ำหนัก มาให้ข้อมูลในเอนามสมมุติบอกว่าเนี่ยก่อนหน้านี้ผมก็เคยถูกไฟดูดในห้องครัวของโรงแรมแห่งนี้ เนื่องจากสาเหตุมาจากไฟรั่วที่บริเวณตู้สแตนเลสสำหรับเก็บผัก มันเป็นโต๊ะที่เขาไว้เอาเตรียมวัตถุดิบนี่นะฮะ โดยนะครับวันนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยนะครับ พอครัวปิดเนี่ยทุกวันเนี่ยพนักงานต้องทำความสะอาดโดยการเช็ดถูล้างพื้นห้องครัวให้สะอาด วันนั้นมือของผมเนี่ยไปวางเท้ากับไอ้ ตู้นะฮะตู้สแตนเลสแล้วเกิดโดนไฟดูด รู้สึกเจ็บปวดตั้งแต่บริเวณปลายนิ้ว มือข้างซ้ายไปถึงไหล่ ตอนนั้นตั้งสติได้จึงดึงมือออกมา อดีตพนักงานโรงแรมรายนี้บอกว่าเนี่ยเชื่อว่า น้องกนกวรรณที่เสียชีวิตนั้นน่าจะถูกไฟดูดเหมือนผม เพราะตู้ใบนี้น่าจะไม่มีคุณภาพ ไฟจึงรั่วตอนที่พื้นเปียก ขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวได้รับภาพจากพลเมืองดีอ้างบอกว่าเป็นภาพในขณะที่พนักงานของโรงแรมกำลังเคลื่อนย้ายโต๊ะสแตนเลสตัวที่ว่า
อืม
ไม่รู้ว่าเป็นโต๊ะตัวเดียวกันกับที่เกิดเหตุสลดหรือไม่ นี่นะฮะ เรื่องนี้ครับทางคดีพันตำรวจเอกวีรพงศ์รักขิโตผู้กำกับสภ.เชิงทะเลจังหวัดภูเก็ตบอกว่าหลังเกิดเรื่องนะฮะได้นำร่างของผู้เสียชีวิตส่งชันสูตรที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ตแพทย์ระบุสาเหตุการตายบอกว่าหลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจแข็งและตีบ ไม่มีร่องรอยการถูกไฟฟ้าช็อต อีกทั้งหากถูกไฟดูดไม่สามารถทำให้หลอดเลือดแดงเลี้ยงหัวใจแข็งและตีบได้ ส่วนสถานที่เกิดเหตุได้สั่งปิดกั้นและประสานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคตรวจสอบนะฮะว่ามันมีกระแสไฟรั่วอะไรต่างๆเนี่ยเกิดขึ้นหรือไม่นะครับส่วนที่ครอบครัวติดใจสาเหตุการตาย ก็ต้องรอผลการชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง ทางผู้กำกับบอกว่ายืนยันใช้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย ขณะที่ตัวแทนของผู้บริหารโรงแรมที่เกิดเหตุเนี่ยนะฮะบอกว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมจะให้รายละเอียด รอผลตรวจสอบจากเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายก่อนและเดี๋ยวจะมีการแถลงข่าวชี้แจงอย่างเป็นทางการกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางครอบครัวก็บอกว่าอ่ะเดี๋ยวรอฟังก่อน
ค่ะ
วันนี้ยังไม่เผานะฮะครับนี่นะครับ
อืม